สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หนูซื้อรถจักรยานมาให้นะคะ เพราะว่า แม่หนูอ่ะชอบซื้อให้ตลอดค่ะ เพราะว่าหนูสอบเกรด 4 ค่ะ แกะกันเลย
แกะเสือกออกทีละ หมอนี่เออปาดเสือกออกมันสิบาดมือ บาดมือ
แม่มาแกะให้นะ แทนแทนแทน ว้าว โอ้ วันนี้รถจักรยานออกมาใหม่ค่ะ
ออก
อุ๊ย นอ อุ๊ย อุ๊ย อีหยังเหรอตัวนี้ เอาแม่ตัวนี้
โชกล้อมัน
ฮะ
โชคบอลมัน